สงครามมีกฎเกณฑ์หรือกฎหมายหรือไม่ คำตอบคือ มีการนำกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศมาปรับใช้ กฎหมายที่ว่านี้มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งที่อาจคุ้นหูกันมากกว่าคือ กฎหมายสงคราม กฎหมายที่ว่าประกอบด้วยสนธิสัญญาต่างๆ เช่น อนุสัญญาเจนีวา และพิธีสารเพิ่มเติม ซึ่งถือเป็นข้อตกลงหลัก และกฎหมายจารีตประเพณีระหว่างประเทศ กฎพื้นฐานของกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศคือ ให้การรักษาผู้บาดเจ็บ ไว้ชีวิตแก่นักโทษสงคราม แบ่งแยกระหว่างทหารและพลเรือน ห้ามโจมตีพลเรือน หลักความได้สัดส่วน ห้ามใช้อาวุธที่ทำให้บาดเจ็บเกินความจำเป็น โดยมีหลักพื้นฐาน 7 ประการ เน้นการปฏิบัติอย่างมีมนุษยธรรมต่อบุคคลผู้ไม่มีส่วนร่วมในการสู้รบ ห้ามฆ่าหรือทำร้ายบุคคลที่รับความคุ้มครอง รักษาผู้เจ็บป่วยและผู้บาดเจ็บ เคารพในชีวิตและศักดิ์ศรีของพลรบที่ถูกจับกุมและพลเรือนที่ถูกควบคุมตัว จำกัดวิธีการและวิถีทางในการสู้รบ หลักประกันในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา แบ่งแยกระหว่างพลรบและพลเรือน กฎหมายมนุษยธรรมพยายามรักษาความสมดุลระหว่างความจำเป็นทางทหารและหลักมนุษยธรรม การใช้กำลังทหารเพื่อบรรลุวัตถุประสงค์อันชอบด้วยกฎหมายเป็นสิ่งที่กระทำได้ ห้ามทำร้ายทำให้บาดเจ็บหรือทำลายโดยไม่มีความจำเป็นอย่างแท้จริง เพื่อบรรลุวัตถุประสงค์ทางทหารอันชอบด้วยกฎหมาย ข้อจำกัดและห้ามอาวุธในการทำสงคราม ห้ามใช้อาวุธมีพิษหรือหัวกระสุนที่ขยายได้ ห้ามใช้กับระเบิดทุ่นลอย ห้ามใช้อาวุธแก๊สพิษ ห้ามใช้อาวุธชีวภาพ ห้ามใช้อาวุธบางประเภทซึ่งมีอานุภาพทำลายล้างเกินความจำเป็น ห้ามใช้อาวุธเคมี ห้ามใช้อาวุธเลเซอร์ที่ทำให้ตาบอด ห้ามใช้กับดักระเบิดที่ทำลายบุคคล ให้ทำลายซากอาวุธระเบิดตกค้างที่ยังมีอันตราย ข้อจำกัดหรือห้ามวิถีทางในการทำสงคราม ห้ามใช้กลโกง ห้ามใช้สัญลักษณ์โดยมิชอบ ห้ามโจมตีบุคคลที่ได้รับความคุ้มครอง ห้ามโจมตีวัตถุของพลเรือน ให้ความคุ้มครองทรัพย์สินทางวัฒนธรรม ให้ความคุ้มครองสิ่งแวดล้อม ห้ามกระทำการให้ประชาชนเกิดความหวาดกลัว ให้ความคุ้มครองสิ่งปลูกสร้าง บรรจุพลังงานที่มีอันตราย